โอ้โห โอ้ย โอ้ยเซ ครับยก3ปล่อยตัวครับคู่เอกนำรายการครับชิงเข็มขัดแชมป์พายครับ118 ปอนด์ครับฝ่ายแดงเจริญสุขครับปะทะกับเพชรเดชครับ เปิดมายกที่3เลยครับแม่ยกที่2นี่เกือบไม่ครบยกครับ โอ้จัดไปคนละเมาครับ ดูครับแชมป์เจริญสุข แชมป์จะอยู่ที่เดิมหรือเปล่าครับ แม่โอกาสนับน็อกนี่สูงมากเลยนะคู่นี้นะ โอ้ยแทงเข่าดูครับใน แทงไปโอ้ยโดนหมัดครับ แม่คู่นี้นี่หัวใจนี่ไม่แพ้กันแน่นอนครับ ใครจะฟิตกว่านะ รุ่นนี้นี่วัดกันที่ความฟิตครับ แลกกันไปครับ ศอกแทงขวาไป ไป แทงไปตีไป ตีได้ก็ตีไปครับ ต่อยทองแทง สายสวนโอ้ยจับในแทงไป แม่ยกนี้มาสู้เข่าครับ ดูครับกรรมการไม่แยกด้วยครับปล่อยให้ตีครับ ดันหน้าได้ครับเจริญสุข แม่มาสู้เข่าอย่างนี้นี่ไม่รู้ว่าจะเข้าทางใครครับคู่นี้ ตีไป ตีไปโอ้ยตีไปโอ้ยเพชรเดชมีสะดุ้ง โอ้ยโดนเข่าไปมีสะดุ้งโอ้ยสะดุ้งแทงซ้ายโอ้ยอัปเปอร์คัตอีก แทงขวาไปโอ้โหผีดิบอยู่แล้วครับเพชรเดช เพชรเดชนี่ผีดิบโอ้โหโดนศอกครับไม่ไหวครับหล่นจนได้ครับ โอ้ลุกขึ้นหรือเปล่าไม่น่าขึ้นครับ โอ้โหโหดเลยครับเจริญสุข โอ้ของแท้ครับ แหมยังป้องกันแชมป์ได้สำเร็จครับ โอ้โหดูครับแตกลุกไม่ไหวเลยครับเพชรเดช โอ้แชมป์อยู่ที่เดิมครับ โอ้อึดถึกทนจริงๆครับสมก็เป็นแชมป์เลยครับ สรุปเลยครับเป็นเจริญสุขครับยังครองแชมป์118 ปอนด์ไว้ครับ เอาชนะน็อกเจ้าเพชรเดชไปได้ในยกที่3ครับยังไงก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยไม่ได้เหมือนเดิมครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ